สวัสดีครับ พบกับวิดีโอเพื่อการศึกษา ของครู Prayong ขันตุลาอีกแล้วนะครับ เป็นวิดีโอเพื่อการศึกษา นะครับสำหรับสอนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ชั้นม หนึ่ง มสอง มสาม กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยนะครับ วิดีโอนี้จะพูดถึง คำราชาศัพท์นะครับ ความหมาย หมายถึงอะไรนั้นเราได้พูด ในวิดีโอแรกๆเกี่ยวกับคำราชาศัพท์แล้วนะครับ ไม่ขอพูดในวิดีโอนี้ นะครับ เหมือนเดิมนักเรียนสามัญนะครับคำสามัญทางด้านซ้ายมือสุด คำราชาศัพท์ด้านขวา นะครับ โดยครูจะกำหนดให้ แล้วก็นักเรียนไปสืบค้นนะครับ แต่ในขณะเดียวกันนั้นครูก็จะทำตัวอย่างให้ดู นะครับ เช่น คำพูด คำสามัญเนี่ยพูดถึงว่าคำพูด คำราชาศัพท์ก็คือพระราชดำรัส นักเรียนเขาไปสืบค้นมา นักเรียนเขาเขียนลง นะครับ ถ้าพูดด้วย พระเจ้าแผ่นดิน พระมหากษัตริย์พูดด้วย พูดกับเราเนี่ยพูดด้วย ราชาศัพท์บอกว่าพระองค์นั้นตรัส นะครับ ตรัสกับเรา พูดกับเรา เดินทางไปในระยะ ไกลๆ พระองค์เดินทางไปที่ไกลๆ ราชาศัพท์พูดว่าใช้คำว่าเสด็จพระราชดำเนิน ถ้า เดินทางไปที่ใกล้ๆ ใช้คำว่าเสด็จลง นะครับ คำที่ห้า ถ้าแต่งหนังสือ ใช้คำว่า พระราชนิพนธ์ถ้าเป็นคำราชาศัพท์ นะครับ หนังสือเล่มนี้พระราชนิพนธ์โดย ก็หมายถึงว่าแต่งแต่งโดย นะครับ พระองค์ทรงแต่งหนังสือนะครับ ไอล่ะ ไอ ไปหามานะครับ พระองค์นั้นไอ ไอ ราชาศัพท์ว่าอย่างไร คำสามัญใช้คำว่าไอ พูดคำว่าไอ ราชาศัพท์พูดว่า ไปสืบค้นที่ Google นะครับนักเรียน นะครับ เอาให้ถูกให้สวยงาม เขียนให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ต่อไปคำที่เจ็ดครับ คำสามัญ ที่จะให้นักเรียน กำหนดให้คือคำว่า หัวเราะ เขียนลงเลยนะครับ หัวเราะ หัวเราะ ราชาศัพท์ว่าอย่างไร คำที่แปดลงลายมือชื่อ ลงลายมือชื่อ เซ็นชื่อนั่นแหละนะครับ ราชาศัพท์พูดว่าอย่างไร ใช้คำว่าอย่างไร สืบค้นจาก Google นะครับ คำที่ เก้า จับมือ จับมือ คำที่สิบ สุขสบาย สุขสบาย สิบเอ็ด คำว่าจาม จาม สิบสอง คำสั่ง คำสั่ง สิบสาม คล้ายๆกันครับ คำสั่งสอนไม่เหมือนกันนะครับ คำที่สิบสอง คำสั่ง คำที่สิบสาม คำสั่งสอน สิบสี่ ทักทาย ทักทาย สิบห้า อยากได้ อยากได้ พระองค์อยากได้เนี่ยอยากได้ อยากได้ของสิ่งนี้ อยากได้ ราชาศัพท์ ใช้คำว่าอย่างไร สิบคนนะครับ คำที่สิบหก ล้างมือ ล้างมือนะครับ คำที่สิบเจ็ด ล้างหน้า ล้างหน้า สิบแปด ไปเที่ยว ไปเที่ยว สิบเก้า ถาม ถาม ยี่สิบ ไหว้ ไหว้ ไหว้นั่นแหละนะครับ แต่ออกเสียงไหว้ เสียงสั้นนะครับ ไหว้ ยี่สิบเอ็ด ตัดสิน ยี่สิบ ตัดสิน ยี่สิบเอ็ด ตัดสิน ยี่สิบสอง ถามครับ ถาม ถาม ยี่สิบสาม ครับ ให้ ยี่สิบสี่ แต่งตัว แต่งตัว ยี่สิบห้า เรียน เรียน ยี่สิบหก ยืน ยืน ยี่สิบเจ็ด นอน ยี่สิบเจ็ด นอน ยี่สิบแปด เขียนจดหมาย ยี่สิบเก้า พูด พูด สามสิบ เดิน สามสิบ เดิน ฝากติดตามนะครับทางช่อง YouTube นักเรียนเข้าใจแล้วล่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ สำหรับวิดีโอนี้นักเรียนทำให้สวยงามเป็นระเบียบ ให้ถูกต้องนะครับสืบค้นมาอย่าให้ผิดนะครับ ขอบคุณครับ